ก็ได้นะไปลงไปที่อยู่เลย
ฮะ ระวังลื่น
มาละ โคตรแรงเลยอ่ะ
ไปเล่นนะคะ หนุมานหนุมานตัวใหญ่
โคตรแรงเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะหนุมานตัวใหญ่ เออเออเออ
โอ้โหแรงเลยอ่ะ
ลงไหวไหมจ๊ะ ลงไหวไหม ไหวไหม
ไปไม่ได้แรง ตรงนี้ลึกๆไปได้อะ
อันนี้มันไม่ลึกไง มันไม่ลึก ระวังร่วง ระวังร่วง หักได้
แค่ลงไปนี่
ไม่ถ้าสมมติว่าน้ำลึกก็ได้แต่น้ำมันไม่ลึก เต่า
นวดขาข้างขา
มันแรงใช่ไหมนวดขา วาลีบำบัด นวดขา นวดขาออกกำลังกายขา เป็นนาวาลีบำบัด สายน้ำสามารถรักษาดูแลสุขภาพได้ ดูแลตัวเองได้